โอ้รถใครนี่ สวยแท้ โอ้รถใหม่หรือเปล่าเนี่ย อู้ อูไหนวะ อู้รถใหม่นี่นี่ อู้ อ้าวอินตาลนี่เหรอ มาทำอะไรเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านมาเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม โอ้ มาทำอะไรนี่อูอินตาลมาทำอะไรแถวนี้นี่ โอ้ มาหาอะไรอูชายใหญ่หรือเปล่า รถใหม่เลยเนี่ย โอ้ โอ้โห สงสัยมาหาอะไรหรือเปล่า สวย มาซื้อแหนบหรือเปล่าวะ <laughs> รถยังไม่ได้วิ่งดินนี่ล่ะ อยู่ไม่นอกชายใหญ่ โอ้ยคันนั้นไปทำสีอ๋อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มา รถมาทำอะไร
นะ
ฮะ
มาให้ช่างใหญ่ ดูไอ้นี่ว่าจะต่อข้อเกษตรต่อข้อไอ้เสริม
อันนี้รถใครรถพี่เหรอ
ครับ
ซื้อเพิ่งซื้อมาเหรอ
ซื้อมาเมื่อเดือน เดือนต้นเดือนเมื่อต้นเดือน
อ๋อยังไม่ได้วิ่งงานเลยเหรอ
วิ่งแต่หินอย่างเดียวครับ
วิ่งที่หิน
หินลง
ฮะ
วิ่งแต่หินอย่างเดียวไม่ค่อยเลย
เหรอ โอ้จัดมาเท่าไหร่นะ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
ครับ
เจ็ด อี เหรอ
แปด
แปด อี
ครับ
โอ้วิ่งอยู่โซนไหนนี่
วิ่งบ้านอยู่ละหารทราย
อ้าวเหรอ
พักอยู่ละหารทราย
อ้าวนี่
ก็
ทำไมไม่ค่อยเห็นเลยวะ
เฮ้ยไอผมจอดอยู่นี่ผมขับสองคันขับกระบะคันนึง
อ
กระบะวิ่งเขมร
๋อที่ที่เมียเป็นครูใช่ไหมนี่
ใช่
อุ้ยวิ่งด้วยวะ
<laughs> นะ
วิ่งด้วยวะ
คนส่วนมากจอด
งานเยอะไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เห็นวิ่งส่งกลับชงกลับเชิงนู่นนะ ใช่ไหม
อ๋อไอ้กาบเชิงไอ้นี่
ฮะ
รถคอกรถกระบะคอก
เหรอ
ใช่ครับอันนั้นกาบเชิงวิ่งวิ่งเขมร
อ๋อ
ใช่ อันนี้
เอาคันนี้ไม่ใช่ตอนแรกเป็นรถไฟเหรอ
นะ
ไม่ใช่เป็นรถไฟเหรอ
จดทะเบียน
ฮะ
รอจดทะเบียน
อ๋อถอดไฟออก
ใช่เนี่ยเขาจดวันจดวันเมื่อวานตอนนี้ เขาไม่ทักเขาไม่ว่าง
เออ
ก็เลย อันนี้
เห็นอยู่วันนั้นเห็นวิ่งมาจากกาบเชิง
อ๋อ
นี่
อ๋อวันที่เขามีงานนั่นนะ
ฮะ
ที่เขามีงานอยู่บัวเชษฐ์
ไม่รู้เหมือนกันนะนี่คันนี้แหละ ผมเห็นอยู่
กาบเชิงอ๋อถ้าผมไปเอาเอารถกระบะไม่ว่างแล้วตอนนี้วิ่งไปลงของให้ลูกลูก
ฮะ
เอาไป
อ๋อไม่ใช่วิ่งคอกรถกระบะคอกด้วยไหมฮะ
ใช่วิ่งกระบะคอกเลย
เออ
ขับสองคัน
เออนี่
งานกระบะคอกว่างก็เอาคันนี้ไปวิ่ง
เออก็ แฟนก็เป็นเพื่อนกับครูนินไหมฮะ
ใช่ครับเป็นเพื่อนเพื่อนคนนี้
เออ <laughs> มาหาอะไรนี่มาต่อข้อเกษตร
นะ มาไอ้เนี่ย ดูคอกแบบนี้
ชายใหญ่อยู่ไหม
ไหนยืนอยู่แล้วเมื่อกี้
เจอผมแล้ววิ่งหนีหรือเปล่าวะ อืม โอ้ก็เอาไปทำสีแล้ว โอ้ ต้องไปอัปเดตแล้วไอ้คันนั้น สวัสดีครับ โอ้ โอ้สวยเถอะวะ อื้อหือจิงจกร้องเลยเว้ย นี่รถผมถ้าได้แปะเลนไอ้แบบนี้สวยเลยนะนี่ เดี๋ยวต้องหาแปะแบบนี้แล้วแหละ ไอ้แบบเรียบๆมัน มันเชยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ ผู้จัดการ ผู้จัดการต้น
เฮ้ยอย่าพูดเสียงดังเลยได้ยิน
เอาเหรอ ไหนโอ้ นี่ไง ตัวแกตัวจริง โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์มีอะไรโชว์ไหม โอ้โห เขาโชว์แต่นั่นนี่ ด้ามปืนน่ะมีไหม
เนี่ย
มีปืนกับเขาไหมนี่ อูใหญ่ๆมันต้องพกเด้ พกปืน
พกปืนทำไมนะครับ
กระบอกจุดสามแปดอ่ะ
เอาไปทำอะไรครับ
เอ้าใครคุย ใครคุยแบบ
เราไม่ต้องใช้อาวุธเราใช้อาคมอย่างเดียว
อ๋อ
<laughs> จบเลย
<laughs> โอ้ยอาคมมันไม่ขลังแล้วนะเนี่ยมันต้องลูกกระสุน
ใช่ไหม เสื่อมแล้วใช่ไหม
อืมมันเสื่อมแล้ว อืมเฮ้ยรีวิวหน่อยอะไรพาดูหน่อยนี่เอา
รีวิว
ยังไงแบบไหนนี่
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับผม
เออ เดี๋ยวผมจะเอารถมาให้ทำอยู่
นี่เป็นรถ
มา
อ่ากระบะ
รถอะไรแบบไหนนี่
เอาไปบรรทุก
บรรทุกอะไรครับตู้ลม
ตู้ลมครับลูกค้าไปบรรทุกตู้ลมเจาะบาดาลครับ
โอ
นี่เป็นเปิดข้างได้สามข้างแล้วก็มีขา
้ เปิด
ขาช้างไฮดรอลิก
ตัวนี้ไฮดรอลิก
ใช่ครับสี่ต้นหน้าหลัง
หน้าหลังเลย
ครับผมใช้เวลาที่รถเวลาเจาะที่มันไม่เสมอใช่ไหม
อันนี้นี่ ทดลองได้ยังนี่จะจุยนะคะยังบ่
ยังครับยังเดินแล้วเข้าปั่น
อ๋อเรือเผาปั่นเหรออ๋อเป็นสิบล้อเนาะ
ใช่ครับสิบล้อ
อู้สวยมากเลยคันนี้
อ่าเอาไว้เวลาที่มันรถมันไม่เสมอนะครับเขาก็จะ
อื ม
ดันพื้นให้มันเสมอ เพราะว่าเวลาเครื่อง ปั๊มลมทำงานนานๆเนี่ย
อืม
มันจะได้
ต้องมีกรรมการเนี่ยถ้าเสมออ่ะ
เออกรรมการขึ้นศูนย์
<laughs>
นู่นนะตู้ลมใหญ่ๆนะ
ไม่ใช่นักมวยนะอ๋อตัวลมตัวนั้นเลย
ใช่เหมือนนั้น
อืมอันนั้นก็ทำคล้ายกัน
เออนั่นก็ มาแปลงจากหกล้อเป็นสิบล้อ
อืม
ครับผม
วันนี้เก็บสีใช่ไหมนี่
เจ็ดสีครับ
เดินดูหน่อย รถเสียตินดามถึงไหนแล้ว อ๋อ วันนี้ไม่ต้องแปะ กระดาษกาวเลยเหรอพ่นงี้เลย อ๋อ
นิดเดียวครับ
เออเว้ย
แบบนี้
ทำงี้ก็ได้เนาะ บางคนมีแปะกระดาษกาวรอบคันเลยไอ้รอบล้อเลย แต่นี่ก็คือแบบ พ่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเออมันก็ได้นะ โอ้ยซื้อเสื้อใส่ใหม่ไหม
ครับผม
<laughs> โอ้สิบเก้าจุดห้าเอ้ย ใช่ไหมยี่สิบสองหรือเปล่าวะ ไหนรถเสียติน ทำอยู่ไหน เขาดามอยู่ไหนวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับวันนี้
ทำ เดินแป๊บเบรก
อ๋อเดินแป๊บเบรก
ลงมาเดินด้วย
โอ้ สายมุดสายมุด ล้อแคระไหมนี่แคระไหมเรียกแคระไหม แคระแหละ เออทรงโลมันสวยดีป่ะกระบะโล สวยดี เออลูกค้าเข้ามาไม่ไปต้อนรับเขาหน่อยอ่ะ
ร้านไหนครับ
นู่นนะรถดำอ่ะ เขาทำอะไร
ก็นี่
เออนั่นแหละ คุยยัง
เขาคุยเลาะๆเละๆอยู่นะ
<laughs> ช่างแก้วไปไหน
แก้วกลับบ้านครับกลับบ้าน
กลับบ้านมาตอนไหน
ก็ไม่รู้เลย
นี่
ดูแกปวดท้องไปหาหมอเลยมั้ง
อืม
หาหมอทำ
ฮะ
หาหมอทำ
หมออะไรนะ
หมอทำ
หมอทำ
รู้จักหมอทำไหม
ไม่รู้จัก ยังไง
อ้ายคือสิไปน้ำเจ้าก็ได้ดอก
อืม
เป็นหยังละอ้าย
อืม
กับแม่เจ้าเป็นปอบพออ้ายเป็นหมอทำเด้วะ <laughs> มันหมอทำหมอผีอะ
<laughs> อ๋อ เออเปิดให้ดูหน่อยเปิดท้ายให้ดูหน่อย
ฮะ
เปิดท้ายให้ดูหน่อย ใช้เท่าแก่เลย เป็นไงงานที่ราชบุรี
ทำอ่ะพี่
ฮะ
ไปทำอะไรว่าแต่ฝนไม่ตกไปทำกันเลย
อืมได้คนขับรถไถยัง
ยังเลย
ฮะ
ยังเลย
ยัง
ให้รถน้ำมาขับกันไปก่อน
โอ้ โพสไปก็ไม่มีคนโทรมาเลยเหรอ
ไม่มีเลย
นะผมก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้ว
มีแต่คนโทรเบอร์ กับคนโทรมาอยู่แต่ขอเบอร์ก่อน
เหรอ อ๋อโทรมาเบิกก่อน
ไม่รู้จักกันเลยขอเบอร์แล้ว แหมเออ
เบิกล่วงหน้า
เบอร์ตรงหน้า
ไอ้อย่างงี้ก็มีเนาะ
เออ
ยังไม่ได้ทำเลยเปิดแล้ว
เออยังไม่ได้ทำงานเลยเบิกแล้ว
ขนาดคนที่ทำอยู่ยังไม่ได้เงินเลยคิดดูใช่ไหมล่ะ
เออใช่
เออ
คิดแต่จะเบิกก่อนงานยังไม่ทำเลย
มันเสาเสาซ่อนไว้ข้างในเวลาเราปิดไป
อ๋อมันซ่อนไว้ข้างในอย่างนี้เลย เออ
ปิดไปก็เนียนเลยไม่เจอเสา
เนียนเลย อันนี้นี่เราเราเราสั่งมาเหรอมันมีขายแบบแผ่นแผ่นใหญ่เลยเหรอ
ใช่เป็นไงครับ
อ๋อ เออ แปะแบบนี้มันสวยดีนะ
เบาดีเนาะ อลูมิเนียมเบามาก
เออดูอะ มือเดียวได้ไหมมือเดียวได้ไหมนะไหน โอ้ยไม่ต้องใส่ตัวดีดเลยดิ เออ <laughs> เหมือนฟอร์ดอะ
ไม่ใส่ก็ดีด
มือเดียว เบาๆ
อันนั้นก็ดีดนะ
อืมแต่ข้างๆเปิดได้กี่อัน
นะ
ข้างๆสามใช่ไหม
สามแล้ว
อันนี้มันแท่นเตี้ยไหมแคระไหมเรียกแคระไหม
ใช่ใช่ เป็นเสีย
ระบบไฟยังเนาะยังไม่เดิน
ยังเลย แต่แอร์ฟิล์มทำแล้วเมื่อวานเนี่ยเหลือไฟว่าจะมาทำมันนี่ไม่เห็นมาเลย
อืม
แต่ยัง
ช่างอะไรช่างโยป่ะ
ยังโยในตำนานแล้วช่างไฟผม
อืม <coughs> สวยสะอาดดีเนาะ มันสวยสะอาดอะ
ตาม
เนาะไม่ต้องมีอะไรเยอะเลยดูอะสวยสะอาด
clean clean อะไร clean clean
อืมคลีนคลีนเนาะ เออดู
ลูกค้าจันทบุรี
จันเหรอ
ครับผม
รอเลยกระทะเท่าไหร่นะ อันนี้กระทะเท่าไหร่
สิบเก้าจุดห้า
สิบเก้าจุดห้าหมดเลยใช่ไหม
ใช่
หน้าก็สิบเก้าจุดห้า
ยี่สิบสองจุดห้า
เอาข้างหน้ายี่สิบสองเหรอ
ใช่
หลังสิบเก้า
ตามสเปคของมันแหละสิบล้อเตี้ยมันต้อง
อืม เหรอ
สิบสองห้า
อ๋อข้างหน้ามันต้องสูงกว่าเนาะ แต่หลังนี่สิบเก้าเนาะ ใส่ยี่สิบสองไม่ได้เหรอมันสูงไป เนาะติด ติดไหมนี่
นะ
ติดไหมนี่
ไม่ติด
ฮะ
ไม่ติด
จริงเหรอ
ยังไม่ใส่นี่ไงนี่
ฮะ
วางไว้เฉย
อ๋ออันนี้วางไว้เฉยไอ้ไอ้ผมนึกว่าใส่แล้ว อ๋อวางไว้เฉย สวยดี ดู สวยงามครับ เก็บงานเตรียมส่งเหรอ
ใช่วันสองวันนี่แหละเสร็จเสร็จแล้ว
วันสองวันนี้ก็เตรียมส่งแล้วเนาะ
เดี๋ยวทำไฟเสร็จก็เสร็จแล้ว
อืม
ระบบไฮดรอลิกก็ต่อหมดแล้ว
ต่อมาแล้ว หรือว่าจะเอารถมาให้ทำอยู่
รถอะไรครับ
อันนั้นแหละ
สิบล้อ
อืม
ทำอะไรอีก ต่อดำ
ก็ ไม่รู้คิดก่อน
เอาไหนว่าเสียศูนย์ก็จะเอา
หืม
ไหนเสียศูนย์ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่รู้ <coughs> เอาไม่เอาผมก็เอามาทำคอนเทนต์เล่นไปงั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวดูว่าจะทำอะไร เดี๋ยวเอามาให้
กี่อูแล้วนี่ กี่อูแล้วนี่
ก็ เอาเยอะๆเลย อืม
จะทำสีเสร็จเรียบร้อยไฟเสร็จมาแล้วนะ
ก็เสร็จหมดแล้ว มันเสร็จทุกอย่างแล้วเหลือแต่ว่าเออเราจะอันนั้นถ้าไม่มีใครเอาก็เดี๋ยวจะ เอามา ให้ชายใหญ่ทำให้อยู่ แต่ยังยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร เร็วๆนี่แหละเดี๋ยวเอาเข้ามา
วิ่งอะไรดีนะ
ว่างไหมนี่ ฮะ
วิ่ง ไปวิ่งอะไรดีนะ
หืม
สิบล้อไปวิ่งอะไรดีเนาะ
เฮ้ย
เหมาะผมว่าเหมาะกับร้านของเก่าอ่ะเนาะ
อืมใช่
ที่ขายเอาใส่ขวดใส่ลังพวกนี้
นั่นแหละ
เนาะ
อืม
มันเหมาะนะ
เหมาะอยู่ เออ มี เดี๋ยวผมจะ พาไปทำบุญหน่อย
ทำที่ไหนครับ
คุณยายไม่มีบ้านอยู่เลย ว่าจะ
อ๋อที่โพสต์นะนะ
อืม
ไปวันไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีเด้อ
ได้ได้ได้
ยกไปยกอูเลยเด้อ
ได้
เอารถสวยๆไปเด้อ
ฮะ
เอารถสวยๆไปเด้อ
ไม่มีรถเลยที่บ้านผม
ตายแล้ว
รถอยู่ราชบุรีหมด
<laughs> นี่
เนี่ย มีแต่เอาสี่ประตูไปแล้วเนาะ
โอ้ย หารถแถวนี้เลยไปเนี่ย
เดี๋ยวเหมาเอาผ่านไปก็ได้
เหรอ นี่ไงหัวลากไง นี่ก็เอาไปได้เลย
เหลือแต่หัวลากแหละอยู่บ้าน
เอาหัวลากไปได้ไหม
หัวลากไปได้อยู่แต่ไม่มีหาง
ไม่ต้องเอาหางไปใส่อิฐใส่ปูนไปนะ
แต่หัวเลย
หืม
ได้ได้
สุรินทร์แค่ปากซอยเอง
ลำดวนเหรอ
ครับ
ทำไมยายอยู่กันตั้งหลายคน
ยายเขาเป็นพี่น้องกัน
เหรอ
อืม พี่น้องก็ห้าคน
ไม่มีบ้านอยู่
ไม่มีเลย
ทำไมลูกแล้วลูกหลานเหรอ
ไม่มี
เหรอไม่มีผัว
ไม่มี
ไอ้ยะ
อืม โสด สนใจบ่โสด <laughs>
พี่ไม่เหมือนเนี่ยรุ่นนั้นเนาะ
ฮะ
แกไม่ได้กินเยอะกินกินแต่หมากไงมันเลี้ยงง่ายดูง่ายดูแลง่าย
อืมรู้แต่แกอายุเยอะแล้วนะ เจ็ดสิบแปดสิบนั่นนะ แต่ยังแข็งแรงอยู่ เอานี่ก็ประมาณนี้ครับก็ใครที่อยากจะต่อรถก็ มาเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าเดก้าเข้ามาที่อูอีกแหละนะครับ เราดูว่าโปรเจกต์ผมจะทำอะไรนะครับรอติดตามได้เลย นะครับเดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะ เจอกันใหม่นะครับ ผมไปก่อนเด้อ
ไปแล้วบ่
ไปไหนนั่นน่ะ
ให้ไปเอารถอยู่ที่เออ ลำพูน
โอ้ เอาคันไหนไป
นั่งรถโดยสารไป
อ๋อไปผมไปส่ง <laughs> ลำพูนเลยเหรอ
ลำพูน
โอ้ยไก่โพด เดี๋ยวผมไปก่อน อ๋อ bye bye ครับคันนี้นะครับโอ้แท็กซี่หรือเปล่านี่ โอ้คล้ายๆ ไม่ใช่แท็กซี่ สวยดีสวยดี โอ้กระบะไม่ใช่เยอะโอ้โหเกือบสี่เมตรนะนี่สามเมตรแปดสามเมตรเก้าบ้างนี่